เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ เป็นเสื้อชีฟองพิมพ์ลายนะคะ ลายตัวนี้สวยเก๋มาก จะไม่หวานเกินไปนะคะ พอดีพอดี เป็นลายดอกฟุ้งๆ แต่งด้วยฟอนต์ตัวอักษรแบบนี้นะคะ สีเขาจะแบบมีความเท่นิดๆ แล้วก็ด้านหน้านะคะจะเป็นแต่งระบาย 3 ชั้นคอวีนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลย เป็นระบายชิ้นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ใส่ยังไงก็เพรียวค่ะ เพราะว่าเป็นวีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ คอเสื้อด้านหน้าก็จะแต่งด้วยโบแบบแก้ผูกได้นะคะ ด้านในมาพร้อมซับชีฟอง ทำให้เสื้อมีน้ำหนักนะคะ ทิ้งตัวดีมาก แล้วก็ด้านหน้าจะมีแต่งดีเทลรูดๆ ตรงกลางนิดนึงเพิ่มความหวานให้แบบนะคะ ส่วนแขนก็จะเป็นแขน 3 ส่วนระบาย 2 ชั้นแบบนี้ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีดำนะคะ พิมพ์ลายดอกสวยทุกสีเหมาะกับแบบมากทั้ง 3 สีเลยนะคะ ตัวนี้มา 5 ไซส์นะคะ ถึงรอบอก 44 ค่ะ